สูตรสำเร็จแห่งเวชศาสตร์ชะลอวัย ยืดอายุ TELOMERE เปิดสวิตช์ความอ่อนเยาว์ TELOMERE จัดเป็นหน่วยที่เล็กที่สุดของร่างกายที่ช่วยในเรื่องของการปกป้องการทำงานของ ดี เอ็น เอ เมื่อไหร่ก็ตามที่ร่างกายของเรามีการแบ่งตัวเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ตามการเจริญเติบโต TELOMERE มีความเสื่อมสภาพและหดสั้นลง ถ้าเราสามารถยืดอายุของ TELOMERE ได้ ก็จะทำให้สามารถคงสภาพความสมบูรณ์ของเซลล์ที่ดีได้อย่างยาวนาน TELOMERE เป็นตัวกำหนดความเสี่ยงของเซลล์ในร่างกาย และเป็นตัวที่บอกถึงอายุขัยระดับเซลล์ รวมถึงความเสี่ยงในการเกิดโรคต่างๆ ปัญหาความหย่อนคล้อยยังมีปัจจัยหนึ่งที่มาจากปัญหาของ TELOMERE เกิดความเสื่อมสภาพ หากเราสามารถชะลอความเสื่อมของเซลล์ในร่างกาย ช่วยทำให้ผิวพรรณดูแข็งแรงสดใสอยู่เสมอ ด้วย PANACEE Anti-Aging REVESA ช่วยลดการอักเสบในระดับเซลล์ ชะลอการหดสั้นของ TELOMERE และลดความเสื่อมของ ดี เอ็น เอ และยังช่วยในเรื่องของการแบ่งเซลล์ จึงช่วยลดเลือนริ้วรอยแห่งวัยได้อย่างอยู่หมัด สารสกัด Resveratol จาก Res'Vine สารสกัดเฉพาะค่ะที่ช่วยยับยั้งการทำงานของเอนไซม์ telomerase ที่เป็นตัวเร่งปฏิกิริยาหดสั้นของ TELOMERE อันเป็นตัวการสำคัญทำให้เกิดความเสื่อมของเซลล์ในร่างกาย มีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระสูง จึงเสริมสร้างภูมิต้านทาน ป้องกันการเกิดโรคต่างๆ ชะลอความเสื่อมของคอลลาเจนและอีลาสติน รวมถึงลดกระบวนการสังเคราะห์เม็ดสี ฝ้ากระ และจุดด่างดำ ผสานคอลลาเจนเปปไทด์และคอลลาเจนไดเปปไทด์ในรูปแบบที่ดูดซึมได้ไวถึง หกพันสองร้อยห้าสิบ มิลลิกรัม ส่งเสริมการสร้างคอลลาเจนทุกโครงสร้างในร่างกายได้มากถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เสริมสารสกัดอีก สิบ ชนิด ซึ่งจัดเป็น Source of Antioxidant ไม่ว่าจะเป็นโคเอนไซม์ คิว เท็น ช่วยเติมพลังงานระดับเซลล์ ฟื้นฟูผิวให้มีความสดใสและร่างกายกระปรี้กระเปร่า Alpha Lipoic Acid ซึ่งจัดเป็น Reuse วิตามิน และยังรวบรวมสุดยอด super antioxidant อย่าง Pine Bark Grapeseed Extract และสารสกัดกลุ่ม berry extract กว่า สี่ ชนิดที่ช่วยในเรื่องของการปกป้องชะลอความเสื่อมของ ดี เอ็น เอ ได้อย่างสมบูรณ์แบบ ปิดท้ายด้วยสารลิขสิทธิ์ Evenol Max ซึ่งเป็นกลุ่มโทโคฟิลอลวิตามิน อี ช่วยส่งเสริมทำให้สารอาหารสามารถดูดซึมทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ PANACEE REVESA จึงเป็นอาหารเสริมที่เกิดจากประสบการณ์กว่า สิบสี่ ปีของ PANACEE ในด้านของ Anti-Aging ในการดูแลสุขภาพและป้องกันการเกิดโรคด้วยเวชศาสตร์ชะลอวัย จึงรวบรวมเอาสารสกัดจากทั่วทุกมุมโลกมาไว้ใน PANACEE REVESA กุญแจล็อกความอ่อนเยาว์และสุขภาพดีอย่างยั่งยืน